เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ออกมา Save อุ๋งอิ๋งเป็นการด่วน เรื่องราวเป็นมาเป็นไปจังไดนั้นก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาพ้อมาพบกันยามเช้าวันที่สิบสองพฤษภาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากค่ำคืนที่ผ่านมาพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำผมว่าอมยิ้มไปตามๆกัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่วัดเขาแก้วธรรมาราม อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ยังให้ความอบอุ่น ไปต้อนรับไปเบิงไปแย่งกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เอาหันมาเว้าฮอดจอดถึงครับเรื่องราวของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแม่นหยังจังต้องออกมา Save หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สืบเนื่องจากบอสโจได้ออกมาโพสต์เมื่อแปดชั่วโมงที่แล้วครับ หลายคักเนาะ มวลมนุษย์ เข้าใจอยู่ว่าฮัก เข้าใจอยู่ว่าฮัก แต่อันนี้ชนิดเผลอคลั่ง โลกทั้งใบ นานาจิตตังเนาะคนเฮานี่ก็ยังมีผู้โรคจิตหรือว่าโรคโลกสวยงามเฉพาะเพิ่นนี่ล่ะ บอกง่ายๆครับคนจิตบ่ปกติ ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวถึงหลาน้อยอุ๋งอิ๋งดังที่บอสโจเพิ่นได้เอาออกมาให้เบิ่งครับโพสต์แรกเพิ่นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาแต่ปีใดบ่ทราบครับบ่ได้เบิ่งเป็นที่รักของคุณหญิงรัตนาพรมานานนานคุณหญิงรัตนาพรหลงเสน่ห์ผู้บ่าวเฒ่าห้าห้าห้าบ่พ้นเป็นเมียผู้เฒ่าอย่างข่อยพี่น้องเฟซหมอแคนแฟนหมอลำคิดว่าจังไดครับคนนี้เป็นผู้เฒ่าแน่นอนเป็นผู้มีอายุแน่นอนโพสต์ที่สองครับเธอทำให้ฉันหลงรักหัวปักหัวปั๊มชาตินี้อย่าได้คิดจากฉันไปไหนนะที่รักแฮชแท็กคุณรัตนาพรเมียสุดที่รักอีกอีกโพสต์หนึ่งของเพื่อนครับใส่ชื่อโปรไฟล์ออกมาเป็นภาษาอังกฤษอรุณสวัสดิ์คุณภรรยาสุดที่รักและคุณพ่อคุณแม่มีความสุขมากๆนะครับ และโพสต์สุดท้ายของเพิ่น แม่ของลูกฉันน่ารักเสมอ ภาพที่โพสต์ออกมาก็คือเป็นภาพที่ไปก๊อปเอาตาม เฟซนี่ล่ะ เอาออกมาโพสต์แบบนี้ให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เห็น ถือว่าเป็นเอามากเป็นเอาหลายเติบ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย หลายๆผู้หลายๆคนครับออกมา Save หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง บางคนก็ว่าโพดโพแบบนี้เขาเรียกว่าหลง ไม่เรียกว่าหลงหรอกค่ะเขาเรียกว่าทำอนาจารทางวาจา ลบหลู่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง โดยการโฆษณาหรือ ทางระบบคอมพิวเตอร์ ฟ้องร้องได้ค่ะ ทำความเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยเฉพาะเราเป็นบุคคลสาธารณะ ของประชาชน มีความคิดเห็นมากมายหลายๆผู้หลายๆคนครับ อย่างตูหลู แอดมินนี่ล่ะ ได้ออกมาโพสต์มันยังอยู่ไม่ไปไหนครับ มีผมอยู่ผมจะไม่ให้มันเข้าใกล้ลูกสาวเป็นอันขาด พร้อมกับแนบรูปมาพร้อม แนบรูปมาให้เบิ่งแต่บ่ให้เห็นหน้าค่าตา เฮ็ดเงาดำไว้ ถือว่าเป็นบุคคลมืด ที่ว่าเงาดำไว้บ่แม่นคนที่เปิดเผย ต่อสาธารณชน แต่อย่างตูหลูก็สิฮู้ว่าเป็นผู้ใดครับ จังได้ออกมาโพสต์แบบนี้ บอสโจก็ได้ออกมาโพสต์ คอมเมนต์ใต้ใต้คอมเมนต์เนาะของตูหลู จับตาดูดีๆนะตูหลู เดี๋ยวเผื่อทำมิดีมิร้าย มันก็มีหลากหลายอย่างผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ก็ได้ออกมาคอมเมนต์เช่นเดียวกันครับ ผู้ใหญ่จัดให้แล้วครับ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมีความคิดเห็นว่าจังไหนครับ บุคคลประเภทนี้ถือว่าเป็นบุคคลอันตราย อันตรายต่อผู้อื่น อย่างหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นบุคคลสาธารณะ หลายผู้หลายคนเข้ามาเบิงเข้ามาแย่ง รวมถึงบุคคลคนนี้ติดตามไปหลายงานเลย แต่ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์บอกว่าจัดการแล้ว ถ้าเกิดมาทำมิดีมิร้าย มันลำบากหยังครับ ลำบาก ลำบากผู้ถูกกระทำ เพราะสิเอาความผิดอีหยังก็บ่ได้ ย้อนว่าหยังครับ จะอ้าง จะอ้างว่าจิตไม่ปกติ บุคคลประเภทนี้เรียกว่าจิตไม่ปกติ หลากหลายเรื่องเล่าวที่โพสต์มาต่างๆนานาก่อนจะมาฮอดจอดถึงหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ กลับไปเฮ็ดไปกระทำกับบุคคลอื่นๆมาก่อนเลย ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงครับ ถือว่าเป็นอันตรายต่อสภาพสภาพจิตใจเนาะ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ถึงแม้จะนานาจิตตัง แต่มันก็ยากที่จะปล่อยผ่าน เพราะลูกสาวกำลังอยู่ อยู่หยังครับ อยู่ภายใต้ความอันตรายแก่โต ถึงแม้อายุจะมากแต่ความคิดความอ่านมันไม่ มันไม่ได้มากตามอายุนะครับ ถ้าจิตปกติใช่ แต่ถ้าจิตไม่ปกติแล้ว มันจะอันตรายมาก ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพ่อพ่อแม่แม่ที่ไปใกล้ชิดติดขอบเวที คอยเบิ่งคอยแย่งเด้อครับเด้อ เป็นห่วงหลานน้อยอุ๋งอิ๋ง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำผมเชื่อว่าฮักหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ไม่ยอมปล่อยผ่านแน่นอน ขอบคุณพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เข้ามาเบิ่งมาแย่งช่องไทยซีเกตชาแนลพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม